สวัสดีครับเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ คูต้า L สามหกศูนย์แปด SP มานำเสนอหนึ่งคันครับ ตัวนี้เป็น L สามหกศูนย์แปด SP ปีห้าแปดนะครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรกมีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะครับนะ มาดูสุดมาดูไมค์ครับ ไมค์ก็ เจ็ดร้อยกว่าครับ เจ็ดร้อยสิบสาม ชั่วโมงครับ ยางหลังก็สวยดียางหน้าก็สวยนะครับนะ ครับมาดูสะดือครับสะดือก็ไม่มีรอยปั่นเลยนะครับนะ ภาพสวยมากครับ ราคา สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทยังต่อรองได้ส่งฟรีให้ สามร้อย กิโลแรก มีค่าแนะนำ ห้าพัน บาทครับผ่านอยู่ด้านนี้ครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สองร้อยห้าสิบ คันครับ สตาร์ทรถขับดูครับ ขับติดง่ายครับ หน้าไวครับ ไปเลย ถอยหลังไปครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะ เป็นรถ L สามหกศูนย์แปด SP ครับ ครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ ไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่าอะไรครับ กินข้าวกินปลาก่อนก็กลับบ้านเบรกดีนะครับนะ ถอยหลังไปเลย โอเค ทริปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ